สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ รีวิวมีดใช้งานใน อุตสาหกรรมนะครับ ในงานช่างนะครับ อันนี้เป็นมีดที่ผมซื้อจาก Hardware House ที่หาดใหญ่นะครับ ก็พอดีไปซื้ออุปกรณ์ช่างกับเพื่อน แล้วก็เดินเดินไปเจอ เฮ้ย มันเป็นมีดที่หน้าตา ดูแบบน่าจะใช้งานใน กิจกรรมที่เราทำกันได้นะครับ ก็คือทำต้นไม้อย่างเช่นไปตัดพวกกิ่งไม้ตัด ก้านต้นไม้ไม้สวยงามนะครับ พวกบอนพวกอะไรพวกนี้ แล้วก็ใช้ตัด packing สายรัดลัง กรีดลัง ตัดเชือกตัดอะไรแบบนี้ได้นะครับ อันนี้ราคาถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่ประมาณ 180 กว่าบาทหรือว่ายังไงนะ ถ้าผมจำไม่ผิดพอดีบิลที่เอามาด้วยเนี่ยไม่รู้อยู่ไหนนะหาไม่เจอ ก็เลยจำไม่ได้ว่าราคาจริงๆมันเท่าไหร่ แต่ว่าจำได้ว่าไม่ถึง 200 บาทนะครับ อันนี้เป็นชื่อยี่ห้อ Goldblatt นะครับ Goldblatt since 1885 นะครับ ก็คือ เป็นยี่ห้อผลิตงานช่างซึ่งจริงๆ ผมเองก็ไม่รู้จักยี่ห้อนี้มาก่อนเหมือนกันนะ แต่เห็นก็คือมันแขวนอยู่บน rack เดินเข้าไปหยิบมาเลยนะครับ ไม่ต้องคิดมากดูราคา100กว่าบาท 180 กว่าบาท หรือว่ายังไงหรือ 160 กว่า หรือ 140 กว่าเนี่ยจำไม่ได้แล้วนะครับ เป็น ลิโนเลียมนะครับ linoleum vinyl knife ก็คือเป็นมีดที่เอาไว้ตัดแผ่นไวนิลนะครับ โดยเฉพาะเลย มีคำบรรยายบอกไว้ว่า for cutting and trimming linoleum or vinyl floor covering นะครับ ก็คือเป็น มีดที่ออกแบบมาสำหรับตัดแผ่น ลิโนเลียมหรือแผ่นไวนิลนะครับสำหรับงานปูพื้น อย่างเช่นพวกกระเบื้องยาง นะครับ แผ่นบุผนังเนี่ยนี่เขาบอก roofing and carpeting ก็คือเป็น ปูพรมนะครับ ซึ่งพรมปูพื้นเนี่ยถ้าใครเคยสัมผัสเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ามันมี ลักษณะคือความหนาแล้วก็เหนียว เพราะว่าพรมเนี่ยมันเต็มไปด้วยเส้นใยนะครับ ใช้วัสดุสังเคราะห์หรือวัสดุธรรมชาติเนี่ยถักทอเข้าไปหลายๆชั้นแน่นมากเลย แล้วมีความหนาประมาณ 3-5 มิลลิเมตรบางรุ่นหนากว่านั้นอีกนะครับ เพราะฉะนั้นมันเลยต้องมี อุปกรณ์ตัดที่เหมาะสมนะครับ ใช้คัตเตอร์ตัดก็ได้ไม่เป็นปัญหา แต่พวกนี้คือเขาออกแบบทรงมีดและใบมีดมาสำหรับตัดอะไรแบบนั้นโดยเฉพาะเลย นะครับ ตรงด้านหน้าจะบอกว่า Pro Stainless Steel Blade คือเป็นใบมีด Stainless Steel นะครับ ด้ามเป็น non slip grip ก็คือจะสังเกตดูว่าด้ามอ้วนแล้วก็ใหญ่มากเลยครับ อยู่ในมือนี่คือแบบ อย่างกับด้ามมีด fixed blade แบบที่เป็น machete มีดใช้งาน bushcraft เลยอะนะครับ เพราะว่า งานตัดพวกนี้มันใช้งานระยะเวลานานนะครับ ในการลากตัดแบบตัดเป็นร้อยร้อยเมตรเลยตัดทั้งวันนะครับ เพราะฉะนั้นด้ามก็ต้องจับสบายแล้วก็จับถนัดไม่ลื่นมือด้วย นะครับ ตรงนี้ อันนี้เป็นภาษาอื่นๆเนาะ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีคำเตือนนะครับ ใส่อุปกรณ์ป้องกันตาด้วยอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ผลิตในประเทศจีนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะแพ็คกันเลย ผมจะลองแกะดูนะครับว่าจะใช้วิธีฉีกแบบนี้เลยนะครับ ดื้อๆเลย โอเค แล้วลองสัมผัสตัวใบมีดกันดูว่าเป็นยังไงนะครับ ตัวมีดนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับ เป็นมีดสำหรับใช้ทำงาน คืออันนี้อาจจะใช้ตัดแผ่นไวนิลนะครับเลโนเลียม หรือว่าใช้ตัดพวกวอลเปเปอร์อะไรอย่างเงี้ยพรมเนี่ยบางรุ่นเนี่ยมันจะมีเส้นใยเรซินอะไรที่มันคมแล้วแข็งนะครับ ถ้าใครเคยปูหญ้าเทียม ด้านล่างของหญ้าเทียมนะครับ ด้านบนมันนุ่มนั่นแหละนะเขียวๆสวยๆ แต่ด้านล่างของหญ้าเทียมเนี่ยมันจะเป็นสีดำๆนะครับ แล้วมันจะเป็นพวกด้ายเส้นใยอะไร แล้วก็ใช้ยางชุบ ซึ่งมันคมนะ ถ้าใครเคยม้วนหญ้าเทียมด้านที่เป็นสีดำขึ้นมาข้างบนนะครับ หรือว่าเป็นแผ่นพรมก็ตามพรมที่ปูในโรงแรมในอะไรอย่างเงี้ย หงายมันขึ้นมาด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นพวกเส้นใยพวกนั้น แล้วมันจะมีพวกสารเคมีคล้ายๆกาวเรซินน่ะชุบอยู่ ซึ่งอันนั้นนะครับ ถ้าเกิดไปเดินเฉียดโดนนะ โดนมือหรือว่าโดนขาเนี่ย โดนเท้าเนี่ยไปเตะโดนนะ มันบาดเลยนะครับ มันคมมากเลยแล้วมันเหนียวมากด้วยนะ เพราะฉะนั้นมีดตัวนี้ก็เลยออกแบบมาให้ใช้งานตัดอะไรแบบนั้นได้นะครับ ทรงมีดตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะคือหลังตรงแล้วก็ปลายก็ drop ลงมานะครับ ตัดลงมาเกือบจะ 90 องศาเลย มีผิวนะครับเป็น satin finish คืออันนี้ก็ไม่ได้สนใจเรื่องของความสวยงามอะไรหรอก เพราะมันเป็นมีดใช้งานนะครับ แต่ปลายก็คือจะมีลักษณะคืองุ้มลง แล้วก็จะมีคมอยู่บริเวณด้านหน้าที่เป็นคมโค้งธรรมดา ส่วนการ grinding มีดตัวนี้ก็เป็น hollow grind นะครับ คือ grind แบบเว้าๆนะครับทำให้ลักษณะคุณสมบัติของการ grinding แบบนี้คือมีคุณสมบัติสูงนะครับ ในการตัดผ่านของที่มีความหนาแน่นเหนียวนะครับได้ดี คมมีความบางนะครับ บางเฉียบเลย แล้วก็ตัดลื่นดีนะครับ ความต้านทานในการเสียดทานเวลาลากผ่านวัตถุมันน้อยนะครับ ส่วนด้าน section ตรงกลางไปถึงด้านหลัง จะเป็น serrated หรือฟันหยักนะครับ ซึ่งออกแบบมาช่วยในการตัดเชือกนะครับได้ด้วย แล้วก็ตัดเส้นใยที่มีความเหนียวหนาได้ นอกจากตรงด้านบนที่มีความเรียบแล้ว G0223 เนี่ย 02323 เนี่ย มันเป็นน่าจะเป็นserial number หรือไม่ก็เป็นรหัสของมีดรุ่นนี้นะครับ เราจะบอกไว้เลยว่าเป็น Pro Stainless Steel ซึ่งก็น่าจะขึ้นสนิมแหละ ผมเดาว่าน่าจะทำจากพวก 420 SC หรือว่า 440C หรือไม่ก็เป็น 8CR 13 MOV หรือเปล่านะครับ เขาไม่ได้บอกสเปคไว้ว่าเป็นอะไร ส่วน grip นะครับ ด้านบนจะเป็น Impact Plastic ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็น rubber ejection mold คือเป็นยางที่หล่อ หุ้มขึ้นมานะครับ ทั้งด้ามเลยนะรอบด้านเลย แล้วก็ด้ามจะมีลักษณะเป็น contour คือโค้งนะครับ ทั้งด้านหน้านะครับ ด้านข้างโค้งหมดเลยนะครับ ด้านบนก็ด้วย แล้วมี เป็นพลาสติกสีขาวฝังอยู่นะครับว่า Goldblatt นะครับ Goldblatt นะครับ สะกดตัว T 2 ตัวก็เน้นตัวเสียงตัว T เยอะๆนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นลายผิวส้มกันลื่นนะครับ ก็เป็นยางเหมือนกันแต่มันไม่ได้เหนียวนะครับ มันก็ไม่ได้หยุ่นอะไร แต่ว่าก็จับถนัดดีกลมๆมนๆดี ส่วนแทงหรือว่าด้ามนะครับ ข้างหลังก็จะมีรูร้อย lanyard ขนาดใหญ่เลยร้อยสายคล้องกันตกได้นะครับมนๆจับถนัดดีนะครับ จับแล้วก็ใช้วิธี จิกเข้าไปแล้วก็ลากฟืดแบบนี้นะครับ ใช้เป็นมีดตัดพวกกิ่งต้นไม้อะไรประมาณนี้น่าจะได้ด้วยนะครับ หรือตัดพวกสายรัดลังนะครับ ที่เป็นแพ็คสายแบนๆพลาสติกแข็งๆน่าจะใช้เกี่ยวเข้าไปแล้วก็ตวัดอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีปลอกมาให้นะครับ แล้วก็ใบมีดเป็น fixed blade คือไม่สามารถจะพับเก็บได้ ก็เป็นมีดใช้งานในแคมป์ในค่ายที่ หรือว่าในไซต์ก่อสร้างนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะจับถนัดแล้วก็น้ำหนักก็ไม่ได้หนักด้วยนะครับ จับถนัดดีนะครับ นี่คือ Pro Stainless Steel มีดทรง hawkbill ไหมก็ไม่ใช่ hawkbill อีกนะครับ มันเป็นทรง hook ทรงอะไรอย่างนั้นมากกว่านะครับ เขาบอกว่าเป็น linoleum นะครับ linoleum vinyl knife นะครับ มีดตัด linoleum แล้วตัดไวนิลนะครับ จาก Goldblatt นะครับ since 1885 ก็ประมาณนี้นะครับ ลองไปซื้อลองไปดูใน Hardware House ได้นะครับ น่าจะมีอยู่ มีอุปกรณ์อีกหลายชิ้นเลยของยี่ห้อนี้นะครับ พวกเกรียงพวก สิ่วอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเหมือนกับด้ามไขควงอะไรนะครับ ที่เป็นหุ้มยางกันลื่นนะครับ สีแดงดำชัดเจนเลย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามชมนะครับ HEBI RAIDEN out.